ก็จะนับแบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่ครับ คือจะเริ่มไว้ เริ่มไว้นี่ครับ ข้อที่ 9 สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้จารย์ศักดิ์กะพาพี่น้องมาเข้าสวนเมล่อนครับผม มื้อนี้จะกะมาอัปเดตนำ แล้วกะจะมาสาธิตวิธีการริแขนงครับผม ยาวแล้วครับพี่น้อง หลังจากจารย์ศักดิ์ให้ปุ๋ยไปอาทิตย์หนึ่ง กะมาเบิ่งไปนำกันครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ อย่างยาวเลยครับผม แขนงกับยอดส่ำกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้จารย์ศักดิ์ก็จะมาริแขนงให้พี่น้องเบิ่งครับผม เผื่อบางคน เกษตรกรที่ปลูกเมล่อนมือใหม่อาจจะยังบ่รู้ว่าวิธีการริแขนงเขาเฮ็ดกันแบบใดครับพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่ายอดนะครับพี่น้อง ซึ่งจะพุ่งตรงขึ้นจากดินแบบนี้ครับ ปื๊ดวิ่งขึ้นมานี่ครับ นี่ส่วนยอด ส่วนแขนงจะเนี่ยครับ จะออกข้าง ออกด้านข้างของต้นนะครับ เขาก็จะนับแบบนี้ครับพี่น้อง เนี่ยครับ ตากล้องนำเข้ามาครับ ก็จะนับแบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่ครับ คือจะเริ่มไว้ เริ่มไว้นี่ครับ ข้อที่ 9 ส่วนต่ำจากนั้นคือจารย์ศักดิ์จะเด็ดออกครับพี่น้อง นี่ครับ เด็ดครับ แบบนี้เลยครับพี่น้อง อันนี้ก็เด็ดครับผม บ่ต้องเสียดายครับพี่น้อง การเด็ดออกเป็นการเร่งให้ต้นเขาใหญ่ครับผม แล้วก็ลดการแย่งอาหารของต้นครับผม นี่ครับพี่น้อง แบบนี้เลยครับ นี่ต้นเขาจะสะอาดแบบนี้ครับพี่น้อง พี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงนะครับ เฮาริออกแล้วเนี่ย อันเนี้ยจะขึ้นมาใหม่ครับผม แล้วก็จะใหญ่พร้อมครับพี่น้อง นะ นี่ครับ ซักริให้เบิ่งอีกครับพี่น้อง นี่เป็นวิธีการริแขนงเมล่อน หรือว่าการเด็ดแขนงนะครับพี่น้อง นี่ครับ ต้องเฮ็ดให้สะอาดครับผม บ่ซั้นเดี๋ยวเขาแตกมาใหม่เร็วกว่า แตกออกมาแล้วก็เขาจะแย่งอาหารในตรงส่วนยอดครับผม นี่ครับ นี่ครับ แบบนี้เลยครับพี่น้อง ผู้ใดที่อยากปลูกก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับผม เนี่ยครับ ตอนนี้ยอดเขาอาจจะยังบ่อวบครับผม เพราะว่า <laughs> เนี่ยครับ ไอ้ส่วนแขนงเขาแย่งปุ๋ยไปครับผม เพราะว่า เนี่ยครับพี่น้อง อาจารย์ศักดิ์สิอธิบายแบบนี้ครับ เขาเรียกว่า โดยปกติหรือว่าธรรมชาติของพืชนะครับพี่น้อง เวลาที่เขาได้รับปุ๋ยนะครับ เขาก็จะเอาปุ๋ยขึ้นมาลำเลียงส่วนที่อยู่ด้านล่างก่อนนะครับผม จะเฮ็ดให้ส่วนที่อยู่ด้านล่างเนี่ยยาวกว่าส่วนยอด เห็นบ่ครับพี่น้อง เนี่ยครับ เห็นบ่ครับ นี่ เพราะว่าส่วนด้านล่างเขาจะได้รับปุ๋ยก่อน ก็เลยจะเฮ็ดให้ยอดสั้นกว่าแขนงเนี่ยครับ เฮาก็เลยจะต้องมาริแขนงออกครับผม เพราะว่าเฮายังบ่เอา เด็ดออกเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เด็ดออกแบบนี้ครับผม อันนี้ก็น่าจะยังบ่ทันได้ นี่อาจารย์ก็จะเด็ดออกแบบนี้ นี่จ่งไว้ นี่ครับพี่น้อง การริแขนง ก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับ เด็ดเพื่อเร่งการเจริญเติบโตครับผม แล้วก็มันเป็นแขนงที่ยังไว้ลูกบ่ได้ครับผม เพราะว่าไว้ต่ำหลายเดี๋ยวลูกบ่โตครับผม ส่วนมากก็จะเริ่มไว้ข้อที่ 9 ครับผม ก็จะนับแบบที่จารย์ศักดิ์นับให้เบิ่งครับผม นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจารย์ศักดิ์เด็ดให้เบิ่งอีกต้นหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ เด็ดแบบนี้เลยครับผม นี่ นี่ครับผม แล้วก็อาจารย์ศักดิ์จะบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งครับผม โดยปกติแล้วถ้าเฮาเด็ดแขนงแล้วครับพี่น้อง ควรจะพ่นสารป้องกันเชื้อราด้วยครับผม เพราะว่าต้นเขาเป็นแผลนะครับ เนี่ย พ่นสารป้องกันเชื้อราอย่างเช่นพวกริโดมิล หรือว่าพวกบูโฮยเลอร์ หรือว่าแอนทราโคก็ได้ครับผม ฉีดพ่นใต้ใบ ป้องกันเชื้อราครับผม เนี่ยครับ แล้วก็การริแขนงที่ดีครับพี่น้อง ให้ริตอนเช้าหรือว่าตอนกลางวันครับผม เพราะว่าแผลเขาเนี่ยครับ ตรงเนี้ยถืกแดดเขาจะได้แห้งเร็วครับผม ถ้าริตอนกลางคืนก็เสี่ยงต่อการเกิดเชื้อราครับพี่น้อง อันนี้เป็นแค่การสาธิตให้เบิ่งครับผม จังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อาจารย์ศักดิ์มีเทคนิคหยังดีๆก็จะมาถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่ง ก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตพอส่ำนี้ก่อน จังใดก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง